ว้าว้า อ่าทุกคนนะกางแขนเข้ากางแขนออก เอ้าใส่หัวด้วย ถุย ไม่ใช่ วันนี้จะมาทำการเล่นโยคะกัน ไม่ใช่ไออะไรวะแอโรบิกเขาเรียกว่าอะไรวะ จะว่าไปกูก็หุ่นดีเหมือนกันนี่หว่า เอวบางร่างเล็ก เหตุผลเหตุผลในวันนี้ก็ไม่มีอะไรอยากอยากจะทำที่เขียนเขียนแบบ มาดูกันว่าจะได้ภาพที่มันยากหรือเปล่า ไอ้ที่ปริ้นกูก็ปริ้นเองนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าภาพไหนมันจะยากเอ้ยกูก็รู้แหละแต่ไม่รู้ภาพไหนมันจะ มันจะยากก่อนหรือมันจะง่ายก่อนอะไรอย่างนี้ อีเหี้ย แม่มึงตาย ไอ้ภาพนี้เป็นภาพที่ยากที่สุดเลยมั้งเนี่ยมันจะทำยังไงวะ ข้างไหนเป็นข้างไหนวะเนี่ย เอาข้างข้างที่อยู่ตรงไหนวะ อย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทำได้ไงวะ เหมือนว่าทางนี้วะ คือกูสับสนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ขาตรงเนี้ย ขานี้มันงอแล้วขานี้มันยืดตรงแล้วไปยังไงวะ อ๋อ วะ โอ๊ยใช่ป่าวะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโค้งโค้งโอ๊ย มันไปยังไง โอ๊ย มันต้องฮึบทีเดียวเลยเว้ยมันกระโดดขึ้นมาแล้วก็แบบตรงไปนู่นเลยเก๊ก่อน ข้างนี้ตรง ข้างนี้ก็ เอองออย่างนี้ ว้าว้า ว้า ว้า ว้าว้าตายตาย ถ้าต่อไป กูว่าได้อยู่แล้วมั้ง ขาข้างไหนไปข้างไหนอีกแล้วเนี่ย เขาก็เอาแขนพาดพาดตรงนี้ แล้วก็เอามือประกบเหมือนไหมเหมือนปะวะ กูว่าเหมือนอะ แม่งตอนคิดคอนเทนต์แม่งแบบโอ้สบายอะแล้วคราวนี้แม่งมานั่งสับสนขา ขาข้างไหนเป็นข้างไหนยังไม่รู้เลย แป๊บนึงเกงเข้าวิน เราต้องจับตรงตรงนี้ไว้สองข้าง เว้ย มันทำยังไงวะมันมันต้องไปยังไง เออดูหน่อยหนึ่งสองสาม โอเคเหลืออีกสองขอให้ง่ายมั้งเถอะเฮ้ย ตามพรปากน่าสดชื่น แล้วก็โค้งขึ้นไป เอ้ยเหมือนปะวะไม่ต้องดิ้งตูดมานิดนึงเอ้ยทำไมว่ามันสว่างเดี๋ยวแม่งดำอีกแล้วเนี่ย มันจะทรงตัวยังไงกูถามหน่อย ตายตายตาย เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอ ลิ้นยังจะพันอีกเหรอจบแล้วเนี่ย ไปละบ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike ถ้าชอบมากๆก็กด double like เอ้ย กดไลค์สามที หุ่นกูก็ดีเหมือนกันนะโอเคก็มีซิกแพค มีกล้าม